เพื่อนๆขา ไม่ใช่ดอกไม้พลาสติกนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้จริงๆนะคะ เป็นดอกไม้จริงๆสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกสีแดงร่วงโรยไปแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแต่เฉพาะดอกสีเหลืองกับสีชมพูนะคะ สวยมากเลยค่ะ หรือว่าทุกคนคิดยังไงคะ แต่ยังไง พี่ภาพาไปดูตรงนี้อีกนะคะ พี่ภามีดอก นี้จะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ค่ะ สวยไหมคะ อันนี้พี่ภาก็ไม่ทราบเขาเรียกดอกอะไรนะคะ พี่ภาเดิน พี่ภาออกไปเดินนะคะ ออกไปเดิน เอ่อ แล้วเขาถอน เขาถอนทิ้งนะคะ เขาถอนทิ้ง เขาถอนเอามากองไว้ใส่ถุงใหญ่ๆ เหมือนจะรอเอาไปทิ้งขยะนะคะ พี่ภาก็หยิบเอามานะคะ หยิบเอามาต้นเดียวนะคะ เพราะว่าพี่ภาไม่ทราบว่ามันเป็นดอกอะไร รู้แต่ว่ามันเป็นต้นดอกไม้นะคะ อ่า พี่ภาก็หยิบมาต้นหนึ่งนะคะ คือเขามาวางทิ้งแล้วล่ะค่ะ ทิ้งรอให้ขยะมาเก็บไปนะคะ พี่ภาก็เห็นต้นไม้ พี่ภาก็สงสาร เห็นใบกำลังหลูบเลยค่ะ พี่ภาก็เอามาฝังดินเอาไว้นะคะ แล้วพี่ภาก็ได้ อันนี้บานมาเป็นเดือนแล้วนะคะเนี่ย แก่แล้วนะคะ แก่แล้ว เดี๋ยวพี่ภาจะลองดูว่ามันเก็บเม็ดได้ไหมนะคะ คิดว่าคงจะเก็บได้นะคะ สมบูรณ์มากแล้วไม่เจอฝนนะคะ แล้วมาตรงนี้นะคะ พี่ภาก็แต่ดอกอันนี้ก็ร่วงไปแล้ว เพื่อนๆจำได้ไหมคะ พี่ภาได้ไปหลายคลิปเลยค่ะ นี่นะคะ ที่พี่ภาบอกว่าตรงนี้นะคะ เขาจะ เขาจะใบสวยกว่าดอกนะคะ เพราะดอกเขาก็จะแค่นี้นะคะ คือเดี๋ยวบานออกไปก็จะเป็นสีขาวๆนะคะ ส่วนนี่นะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยดอกสีม่วงก็จะบาน เพราะว่าพี่ภาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วใช่ไหมคะ ในสวนหลังบ้านพี่ภาน่ะ ดอกไม้เขาจะสลับสับเปลี่ยนกันนะคะ อ่า พอดอกนี้ขึ้นมาแล้วก็โรยลาไปแล้วก็อีกดอกหนึ่งก็จะขึ้นมาแทนนะคะ อันนี้เป็นต้น เป็นต้นสปาราแกตนะคะ ก็พี่ภาก็ปลูกไว้ให้เขาดูสวยๆเท่านั้นเองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะนี่ พี่ภาก็เพื่อนๆบ้านเพื่อนๆมีต้น เอ่อ ต้นมิ้นท์ ต้นสะระแหน่นะคะ ต้นสะระแหน่ฝรั่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ อ่า บางคนเขาเอาไปทำน้ำชาทานได้นะคะ อ่า ช่วยให้เลือดโลหิตหมุนเวียนดีค่ะ นี่นะคะ ก็พี่ภาก็ว่ามันไม่ค่อย อันนี้มันกลิ่นไม่แรงนะคะ เห็นไหมคะ แต่ก็ดอกก็สวยมากเลยค่ะ เอ๊ะ บอมเบอร์บีมาตามมานี่ด้วยนะคะ เขาก็มีความสุขเขาแล้วค่ะ ดอกไม้หลายอย่างค่ะเพื่อนๆ ก็สลับสับเปลี่ยนกันนะคะ ที่เห็นถุงขาวๆนะคือ เอ่อ พี่ภามีผลไม้ เวลามันร่วงลงมาจากต้นนะคะ พี่ภาก็จะเอามาใส่ถุงเก็บไว้ตรงนี้นะคะ แล้วพอพี่ภาจะปลูกผักปลูกอะไร พี่ภาก็จะเอานั่นแหละค่ะ ไปผสม อ่า ใส่กับดินนะคะ ให้ ให้มันมีปุ๋ยนะคะ ให้มันมีปุ๋ยได้ ดูสิ เขาหาเหยื่อนะคะ เขาหา ไต่ตมเกสรนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ ที่นี่เขาเรียกโบโบบีค่ะ เขาบอกว่ามัน มันลดน้อยลง เพราะว่าชาวไร่ชาวสวนเขาใส่สารเคมีนะคะ ก็ทำให้พวกเขาไม่มีที่ไปนะคะ แล้วก็ ทำให้ พวกเขาลดจำนวนลง เยอะเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ป้าก็ชอบมองเขานะคะ สวยดีค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ภาก็ขอ จบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าพี่ภาจะมีอะไรมาอวดเพื่อนๆนะคะ ดอกไม้ก็เริ่มจะแห้ง เอ่อ เหี่ยวเฉา เหี่ยวเฉาไปเยอะแล้วนะคะ เอ่อ ผลไม้ก็เริ่มจะออกมาเยอะมากเลยนะคะ แอปเปิลพี่ภาก็บางบาง ลูกก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็ พลัมเนี่ยจะสุกมากเลยนะคะ ทานไม่ทันแน่นอนเลยค่ะ อ่า จะเอาไปกวนหรือไปทำอะไรมัน มัน มันก็เปลืองที่เปลืองทางที่จะเก็บเอาไว้นะคะ ตอน ตอนที่เขายังอ่อนๆอยู่พี่ภาก็เอาไปดองไว้แล้วนะคะ อ่า ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม อ่า เป็นกำลังใจให้พี่ภาและครอบครัวด้วยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ